ท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้เปิดเผยครับ ว่าปัจจุบันสปป.ลาวมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของวัวเพียงพอสำหรับการเลี้ยงเพื่อบริโภคภายในประเทศเท่านั้น เนื่องจากประชาชนเลือกพ่อแม่พันธุ์ด้วยตัวเอง แต่แต่การเลี้ยงเพื่อส่งออกตามที่ได้รับโควต้าจากจีนปีละ ห้าแสน ตัวนั้น ต้องมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหม่ ซึ่งต้องมีน้ำหนัก สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมขึ้นไป นอกจากนี้ครับ ยังมีเงื่อนไขด้านสุขอนามัยอีก สามสิบ เงื่อนไขที่ต้องปฏิบัติตาม ปัจจุบันสปป.ลาวมีวัวพันธุ์ผสมมากกว่า สองหมื่น แม่ แต่มีความต้องการ หกหมื่นสองพัน แม่ ดังนั้นครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็คือต้องหาวิธีการนำเข้าพันธุ์แม่วัวเพิ่มขึ้นอีก สี่หมื่น แม่ครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทน์